ต่อไปให้แผ่เมตตาตั้งจิต รวมจิตให้นิ่งเลย รวมจิตที่ใจเลยรวมจิตอยู่กลางกายเราเลยให้อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ให้สงบนิ่งชั่วขณะมีอานิสงส์นะมีผลมากกว่าการทำทาน การรักษาศีล เราสมาทานศีลไปแล้วเราได้ทำทานไปแล้วนั้น ต้องมารวมที่จิตของเราตัวนี้มันสูงกว่า ระลึกที่จิตของเราว่าด้วยบุญกุศลที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งทาน นึกถึง ข้าประหารภัตตาหารเราได้น้อมถวายพระให้นึกถึงนะต้องนึกถึง การระลึกถึงนี่เป็นการเรียกบุญขึ้นมาให้บุญกุศลนั้นที่เราทำนั้นปรากฏเกิดขึ้นที่จิตเรา ถ้าเราสังเกตดูถ้าเรามีความสุข มีความยินดีมีความสุขเกิดขึ้น นั่นแหละคือตัวบุญตัวกุศลเป็นนามธรรม มันจะติดจิตของเราไป เราต้องระลึกถึง และก็ทำความระลึกรู้ลงไปในอารมณ์นั้นที่เป็นความสุขเป็นความเบิกบานเป็นความสุขนั่นคือตัวบุญ อันตัวบุญนี่เป็นอะไรเป็นอารมณ์ธรรมที่เป็นกุศลเราระลึกถึงเมื่อไหร่เรามีความสุข เช่นเดียวกันถ้าเป็นตัวบาปเราระลึกเมื่อไหร่เราเร่าร้อนเกลียดแค้นชิงชัง เมื่อไหร่ก็ได้แต่ที่เราไม่ระลึกถึงบุญกุศลบาปมันก็จะเข้ามา เป็นธรรมดาของปุถุชนทั้งหลาย นั่นก็ระลึกถึงบุญกุศลที่เราได้ทำทานนี่ก็ทำให้เราเบิกบานใจ สบายสบายใจมีความสุขเกิดขึ้นมีความยินดี เราได้ทำความดีแล้วเราได้รับศีลแล้วเราได้สมาทานศีลแล้ว เราเลิกถึงคุณศีลศีลเป็นคุณเป็นไปเพื่อความสุขสงบ ศีลเป็นไปเพื่อโภคะเป็นผู้มีทรัพย์ ทรัพย์ทั้งภายในทรัพย์ทั้งภายนอกมีอานิสงส์มากนะศีลเนี่ยแค่5ข้อเนี่ย แต่สำเร็จด้วยอะไรด้วยการตั้ง วิรัตเจตนา อย่างชัดเจนว่างดเว้นเมื่อเราไม่ทำไม่ล่วงละเมิดศีลทั้ง5ข้อนี้มีสัจจะ มีความจริงถือสัจจะตัวนี้ตั้งสัจจะไว้ที่จิตของเรา ว่าเราจะเป็นผู้กระทำตามที่เราตั้งจิตนี้ไว้ไม่ขาดไม่พร่องไม่ทำลาย ตั้งแต่ณ บัดนี้เป็นต้นไปเบื้องหน้าเราก็เป็นผู้มีศีลมาคุ้มครอง มีทานมาเกื้อกูลมีศีลมาคุ้มครอง แล้วเราก็ระลึกถึงธรรมตัวธรรมะเป็นกุศล ตัวอารมณ์นี่เป็นธรรมะเป็นกุศลธรรมที่เราระลึกถึงคุณของทานของศีลนี่มันเป็นตัวธรรมะเป็นกุศลธรรม ถ้าเรารวมจิตเราที่กุศลธรรมนี้ ระลึกถึงแล้วให้รวมจิตไว้ให้นิ่งส่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายอย่าเอาจิตเราส่งไปรับรู้เรื่องภายนอกแค่ชั่วขณะเดียวเนี่ย มีผลมากมีอานิสงส์มากมากจริงๆ แล้วเราก็ตั้งจิตว่าด้วยอำนาจแห่งทานศีลและการได้ รวบรวมจิตเป็นการอบรมจิตอยู่ณขณะนี้ ขอผลทานผลศีลผลภาวนานี้จงบังเกิดเป็นอานิสงส์กุศลขึ้นกับเรา ให้เราดำเนินไปบนชีวิตที่มีความสุขสงบปราศจากอุปัทวะอันตรายทั้งปวง พ้นจากภัยทั้งปวง พ้นจากมารทั้งปวงพ้นจากศัตรูทั้งปวง สิ่งใดเป็นอกุศลอัปมงคลจะได้เกิดขึ้นบนเส้นทางชีวิตของเราตั้งแต่ณบัดนี้ ในครอบครัวของเราก็เราครอบครัวเรามีความสุขความเจริญโดยธรรมเราระลึกเราต้องนึกเอานะ ต้องตั้งได้ตั้งอธิษฐานขึ้น ตั้งสัจจะเสร็จก็ตั้งอธิษฐานขึ้นเป็นสัจจะ อธิษฐานเป็นบารมี เป็นบารมีก็เป็นคุณความดีที่เราเก็บไว้ที่จิตของเรา เราก็แผ่เมตตาไปยังสัตว์ทั้งหลายเบื้องต้นแผ่เมตตา ให้กับตนก่อนว่าขอข้าพเจ้าจะมีความสุข ขอข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ ขอข้าพเจ้าปราศจากเวรขอข้าพเจ้าปราศจากความพยาบาทความเบียดเบียน ขอข้าพเจ้าปราศจากความคับแค้นใจความทุกข์ใจ ขอข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์โรคภัยทั้งปวงเถิดเราเมตตาตนก่อนรวมว่าขอข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด เรารวมที่จิตของเราไว้ให้สงบนิ่งสุขก็เกิดขึ้นจากเมตตาคือเราพ้นจากความพยาบาทความเบียดเบียนละจากความคับแค้นใจความทุกข์ใจ เมื่อเราไม่มีความคับแค้นใจความทุกข์ใจความสุขก็เกิดขึ้นสุขเกิดจากการปล่อยวางไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนถ้าเราทำได้เนี่ยเป็นความสุขอย่างยิ่งเลยสุขยิ่งกว่าศีล สุขยิ่งกว่าตัวทานมันสุขขึ้นไปเรื่อยๆ สุขตัวนี้เป็นอานิสงส์สูงยิ่งครับอีกสูงกว่าครับอีก แล้วเราก็แผ่เมตตาไปยังสัตว์ทั้งหลายเนี่ย กุ้งหอยปูปลาในตลาดเนี่ยไก่เกยหมูควายอะไรก็แล้วแต่สัตว์ทั้งหลายเสมอเรานะ หนึ่งชีวิตเนี่ยเท่ากับเราหนึ่งชีวิตเช่นเดียวกันเรียกเป็นเดรัจฉานภูมิก็เราเป็นมนุษยภูมิเนี่ยเทวดาภูมิ ก็ว่ากันไปตามภูมิต่างๆเราก็ไม่ควรไปเบียดเบียนเขาตั้งจิตเมตตาเขาว่าขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขกายสุขใจ จงพ้นจากเวรเถิด จงพ้นจากความพยาบาทความเบียดเบียนเถิดจงพ้นจากความคับแค้นใจความทุกข์ใจเถิดขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยจงมีความสุขกายสุขใจจากปราศจากทุกข์ภัยทั้งปวงเถิดและแผ่เมตตาไปกว้างขวางจากจิตก็ได้ส่งไปภายนอกแผ่กว้างขวางออกไปในทุกทิศ แล้วเรากำหนดไปเลยว่าขอสัตว์ทั้งหลายที่แวดที่เกิดตายเกิดตายอยู่หน้าที่นี้ทั้งหลายที่ยังโคจรหาภพหาชาติอยู่ณขณะนี้ เรียกสัมภเวสีทั้งหลาย จงได้รับอนุโมทนาจงอนุโมทนากุศลที่เราทำด้วยดีแล้วนี้เถิด ด้วยอนุภาพแห่งทานศีลภาวนาที่เราได้กระทำณบัดนี้ขอท่านหลายจงอนุโมทนาดุจญาติมิตรของเราเถิด หากอยู่ในที่ทุกข์พ้นจากความทุกข์เถิดหากอยู่ในที่สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็แผ่เมตตาเรียกว่าเราอุทิศบุญให้กับเขาพรีบุญให้กับสัตว์ทั้งหลาย ยิ่งพรีบุญไปเท่าไหร่ในจิตเราก็ยิ่งสูงเท่านั้นพลังธรรมก็จะมากเท่านั้นบารมีก็จะมากเท่านั้นถ้าเราทำได้อย่างนี้ทุกวันทุกวันเนี่ย ไม่มีคำว่าอับจนนะอับจนไม่มี จะพบกับความหายนะไม่มี จะพบกับความคับแค้นใจไม่มีจะพบกับความชิบหายไม่มีเป็นที่รักของมนุษย์อมนุษย์เราเทวดาย่อมรักษา ตื่นมาก็มีความสุขนอนเราก็มีความสุขสีหน้าก็ผ่องใส อานิสงส์กุศลที่สุดคือไม่ถึงพระนิพพานกับพรหมโลก เป็นอานิสงส์จริงๆที่พระเจ้าตรัสไว้เราทำทุกวันทุกวัน เราไม่ต้องไปขอพรจากใครพรแท้ก็คือความดีที่เราได้กระทำและลึกถึงความดีเรานั่นแหละเป็นพรที่แท้จริง ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตนุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพบีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวัตรายโยสุขีดิกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาเตชะสาดุขโรคพยาเวราโสกาสตุจุบัตดวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสทิงภคยังสุขังบรังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวะสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพบมังครังรักขันตุสัมบเดวตาสัมบบุทธานุภาเวดสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพบมังครังรักขันตุสัมบเดวตาสัมปธรรมานุภาเวดสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพบมังครังรักขันตุสัมบเดวตาสัมปสังฆานุภเวดสดาโสทิภวันตุเต